จ้าของสวนแห่งนี้ครับ ศึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ตั้งแต่ปี 2563 ศึกษาอย่างเดียวครับ ปีหนึ่งเต็มๆ จากนั้นเริ่มลงมือมาใช้คู่หูมหัศจรรย์กับการปลูกทุเรียนแปลงนี้ครับ ซึ่งมี 160 ต้น อายุตั้งแต่เริ่มปลูกมาก็ตั้งแต่ปี 65 อะไร 64 65 มาเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันอายุ 3 ปีครึ่ง 3 ปีครึ่งนี้เขาบอกว่าโอ้โห มันแปลกใจนะครับ ทิศทางของการปลูกดีมาก แต่ก็เจอปัญหาประสบปัญหาครับว่าพอตอน 2 ปีนะครับมีทุเรียนที่เกิดอาการโทรม ต้นจะตายอยู่แล้ว ทุกคนก็บอกว่าถอนดีกว่าง่ายกว่า แต่เขาไม่เชื่อครับ เขาลองใช้ครับวิธีการ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ว่าได้ ใช้คู่หูมหัศจรรย์ครับ ใส่ในเข็มไซลิงนะครับผมแล้วก็ อัดเข็มลงไปที่ต้นทุเรียน พร้อมทั้งลาดต้นด้วยพ่นด้วย รอดครับ
ช่วงนั้นประมาณปี 64 ครับคือแปลงนี้จะได้ประมาณปีนึงครับที่พี่เขา ปลูกไว้ครับ
ครับ
แล้วเผอิญมันมีอยู่ช่วงนั้นที่ว่าต้นมีปัญหาเหมือนไม่ค่อยโตนะครับ ก็เลยโทรคุยกันแล้วก็มาคุยกันแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์พอใช้ต่อเนื่องมาพี่ตุ้มเขาก็เกิดความประทับใจนะครับแล้วก็เลยใช้ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ
พี่ตุ้มครับนั้นผมขออนุญาตเลย ตอนที่พี่ตุ้มศึกษาน่ะพี่ตุ้มไปติดใจอะไรกับคู่หูมหัศจรรย์ครับ
ที่ติดใจก็คือหนึ่งเรื่องใบ เรื่องลำต้น
ครับ
แล้วก็ติดใจมากที่สุดก็คือต้นที่ป่วยที่เราจะถอนทิ้งแล้วโดยที่ว่าเขาใกล้จะตายอ่ะเราก็เลยใช้ตัวเนี้ยลองดู ทดลอง
ครับ
ว่าจะไปรอดไหมถ้าไม่รอดเราก็ถอนแต่ผลปรากฏออกมาแล้วรอด สวยเหมือนต้นพี่
เอาละครับ
ทุกอย่าง
มาทราบรายละเอียดกัน ตอนที่เริ่มใช้ตั้งแต่ปลูกนะครับ
ครับ
เราใช้คู่หูอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับแปลงนี้
ใช่ฮะตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งทุกวันนี้
เราใช้ยังไงครับ ตอนปลูกครั้งแรกๆนั้นใช้คู่หูอย่างไรครับ
ก็คือพ่นปกติอาทิตย์ละครั้ง
อัตราส่วน
อัตราส่วนก็ น้ำ200 ลิตรต่อคู่หู200 ซีซี
อ๋อ
แล้วก็
ไอไคโตซาน200 ซีซี
ไคโตซาน 200 ซีซีแล้วก็
ไค เวอร์แพน
เวอร์แพน20 ช้อน
20 ช้อน 20 ช้อน ไคโตซาน200 ซีซีน้ำ200 ลิตร
ครับ
พ่นกันยังไงครับ ถึงดูแลมาได้
ก็
กี่วันครั้ง
7 วันฮะไม่เกิน10 วันแล้วก็ต้องดูใบดูอะไรพวกนี้ไปด้วยแต่ส่วนมากแล้วก็คือ7 วันไม่เกิน10 วัน
ครับ
ฮะ
และที่เห็นชัดเจนเลยว่าของเราแตกต่างกับสวนอื่นที่เขาใช้เคมีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นยังไงครับ
คือลำต้น แล้วกิ่งแล้วก็ใบตอบสนองให้เรารู้เลยว่าต้นไม้ของเราตอบสนองเราได้
ตอบสนองนั้นในเชิงไหนครับ ที่เราเห็นคือความใหญ่การขยายของต้น
การขยายของต้นการขยายของกิ่งแล้วใบเขาจะ มันวาวบ่ายสองแล้วใบทุเรียนเขาจะไม่หลับ
เขาว่าไม่หลับคือ
คือใบเขาจะเหมือนกับเขาสดชื่นอยู่ตลอดคือเขาไม่ตก
มันไม่ห่อไม่เหี่ยวไม่ตก
ไม่ห่อไม่เหี่ยวไม่ตก
อ๋อ
อ่าฮะ
นี่ก็ถือว่าเห็นตอนนั้นชัดเลย
ใช่
ตอนที่เราเริ่มปลูกใหม่ๆถูกไหมครับเริ่มใช้มาเลย
ใช่ใช่ เริ่มใช้มาเลย
แล้วมีไหมครับที่ว่าเริ่มปลูกใหม่ๆแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างนี่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เช่นโรคแมลงอะไรมีไหม
โรคแมลงก็ปกติฮะต้องมีอยู่แล้ว ฮะ
ครับ
มีแต่ตัวเนี้ยเราสามารถอย่างสมมุติว่าใบกำลังเพแบบเนี้ย
ครับ
ธรรมดาแล้วจะต้องมีพวกแมลงปีกแข็ง
ครับ
แต่ผมใช้มาต่อเนื่องไม่มีแมลงปีกแข็งมากินเลยใบเพ
อ๋อถ้าใบเพสลัดอย่างนี้
มะลิงปีกแข็งถึงแน่นอน
ถูก ไอ้แมลงปีกแข็งมันจะมากัดใบ
ใช่
เรียกว่าแหว่งกันเลยทีเดียว
แหวงกันเลยทีเดียว
อ๋อ พอมันกัดใบแล้วแต่พอเอ๊ะมันแล้วมัน ในฐานะที่เราเป็นชาวสวนนะ ไอ้แมลงปีกแข็งเนี่ย หมายความว่าใบมันแข็งเกินไปที่มันจะกัดหรือยังไง
เขาไม่ได้ชอบแบบนั้นแต่เขาชอบใบที่ว่ากำลังแบบ
อ่อนๆเพเพเนี่ยนะเพเพเนี่ย
ใช่อ่อนๆ เพนะฮะ อ่าฮะ
เพเพเนี่ยเขาชอบมากัดมันนิ่มปากเขาดี
ใช่ ใช่คงจะมีความหวาน
คงจะมีความหวานแต่อันนี้คาดว่าเราโดยชาวสวนเราคาดว่าเพราะอะไรมาถึงมันไม่มากัดมากิน
ผมว่ามันน่าจะมีส่วนของตัวนี้ด้วยเพราะว่าตั้งแต่ผมใช้มา สมมุติว่าผมใช้มา3 ปี4 ปีใช่ไหมพอปีที่2เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแมลงปีกแข็งไม่มาผมก็ลดตัวยาตัวนี้ไปได้อีกตัว
ครับ คิด
โดยไม่ต้องใส่ยา พวกแมลงปีกแข็งธรรมดาแล้วผมจะต้องใส่แมลงปีกแข็ง
ใส่เพื่อฆ่าหรือใส่เพื่อไล่
ใส่เพื่อไล่
ใส่เพื่อไล่อ๋อ
ใช่ แต่พอระยะ2 ปีผ่านไปเนี่ย แมลงปีกแข็งเนี่ยไม่มีมาสังเกตใบได้เลยว่าใบจะไม่มีพุน
ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าไอ้ส่วนของกลิ่นของผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะไคโตซาน น่าจะมีส่วนหนึ่งนะครับถ้าผมมองคิดว่าเนาะ
ผมคิดว่า ใช่
คิดว่ามันกลิ่นของไคโตซานอาจจะช่วยทำให้เกิดเป็นการไล่แมลงเพราะเราเองก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่ามันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
ใช้ยาไล่อยู่แล้วส่วนของพอต้นใหญ่ก้านกิ่งขยายนะครับตอนนี้ นะครับตอนที่ว่า2 ปีเมื่อกี้ตอนที่ผมเกริ่นไว้อะ2 ปีมันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนของเราครับ
คือ2 ปี มันได้ความภูมิใจจากที่ว่าจากเห็นต้นที่เกร็งๆแกนๆอะไรพวกเนี้ยพวกกิ่ง พวกเนี้ยเขาจะมีน้ำมีนวลขึ้นเหมือนกับว่าในลำต้นเขาอ่ะมันมีความมีฮอร์โมนมีความชุ่มชื้นมีพร้อมที่ว่าจะตอบสนองเราได้ทุกเมื่อในต้นของเขาที่เรามองออกนะ
ครับ แล้วมาเกิดอาการบางต้นเนี่ยเกิดอาการเห็นว่ามีป่วยด้วย
ป่วยมีแน่นอน
ไอ้คำว่าป่วยมันคืออะไรครับ
ป่วยก็คือโรค รากเน่า
ท็อป
พวกท็อปพวกอะไรพวกเนี้ย
ก็ยังเข้ามา
ใช่
มันเกิดจากสาเหตุว่าเนื่องจากอะไรครับตอน
ตรงนี้ ไม่รู้จริงๆไอ้พวกนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรแต่ที่รู้แน่ๆคือผมใช้ตัวนี้ไปแล้วเขาฟื้นขึ้น
อ๋อ
เนี่ย
คือ
จริงๆแทบทั้งแปลงเนี่ยถือว่าท็อปน้อยมาก
อ๋อ
เพราะมันมีแค่ 2-3 ต้น
อ๋อมี 2-3 ต้นเองที่ป่วย
ใช่มันไม่ใช่ทั้งแปลง
อ๋อก็หมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยท็อปถ้ามันลงเนี่ยปกติมันจะเล่นเป็นแปลงๆเลย แต่ของเราเนี่ยมีแค่2ต้น
2-3 ต้นเท่านั้นเอง
2-3 ต้น
ใช่
ก็ถือไม่ใช่วิกฤตใหญ่โต
ไม่ใช่
แล้วเราทำยังไงมันปลูกมาตั้ง2 ปีแล้วเราทำยังไง
ก็ทีแรกคิดจะถอน แล้วก็เลยความคิดที่ว่าเขาฝังเข็มแล้วก็คิดถึงว่าเขาก็เหมือนคนคนหนึ่งถ้าเขาป่วย คนป่วยก็ต้องไปหาหมอ ถ้าป่วยนั้นเขาก็ต้องให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือคือ เข้ากระแสเลือด
โอ้โห
เขาก็จะได้กินไวดูดไว
ครับ
เพื่อเป็นการรักษาเขาโดยเร็วจาก5 วันกลายเป็น3 วันเขาก็จะมีแรงต่อต้านโรคพวกนี้ขึ้นมาได้
เราก็ใช้วิธีนี้
ใช่
ใส่ไซลิง
ใส่จะได้ฝังเข็มเลย
ฝังไปกี่เข็มแล้วครับต้นหนึ่ง
3 เข็ม
3 เข็ม
ฮะสลับ
สลับกัน
รอบต้น
รอบต้น
ฮะ
แล้วก็ค่อยๆให้เขา ซึมผ่านเข้าไปทางไซลิงนะครับ
ใช่
แล้วทางต้นล่ะครับทำไงบ้างทางพื้นดินทางใบทางอะไรทำยังไงกับมัน
ก็ทางใบก็ฉีดปกติ
ใช้สูตรใดครับ
ก็ คู่หูตลอดทุกถังมงที่ฉีดทางดินผมก็ลาดเป็นบางเวลาที่ว่าผมไม่ได้ลาดเสมอสม่ำเสมอคือ2 เดือน3 เดือนผมก็จะลาดทั้งทีนึงแต่ถ้าทางใบก็คือปกติ
อ๋อ
ใส่ทุกรอบไม่เคยขาด
ครับอันนี้ก็ถือว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเป็นความพิเศษที่เราคิดขึ้นเอง
ใช่
ว่าทุกครั้งก็ฝังเข็ม <laughs> ฝังเข็มเนี่ยมันน่าจะหายแล้วมันก็โดยตรงด้วย
มันน่าจะ ใช่
นะครับแล้วก็พ่นด้วยอีก
ใช่พ่นด้วยลาดด้วย
จากสิ่งที่เราสึกภูมิใจว่ามันสามารถฟื้นต้นป่วยได้เนี่ย เราก็เห็นควรว่าจะทำอย่างนี้ เป็นหลัก
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ ถือมาปฏิบัติจริงนะครับว่าฝังเข็มจริงลาดพื้นจริงลาดดินจริงแล้วก็ที่สำคัญพ่นใบเหมือนเดิมคงสูตรเดิมไว้ถูกไหมครับ
เหมือนเดิม ครับสูตรเดิมตลอด
คง ครับ20 ช้อนนะครับน้ำ200 ลิตรนะครับ นั่น20 ซีซีไคโตซาน20
20 ซีซี
ซีซีก็ถือว่าเป็นสูตรที่มาตรฐานที่พี่ตุ้มได้ใช้ไว้ถูกไหมครับอันเนี้ยแหมวันนี้เราก็สอบถามเพราะยังไม่เห็นผลผลิตอะไรแล้วพี่ตุ้มจะ
ครับ
ทำผลผลิตปีนี้ยังไงเนี่ยกับไอ้160 ต้นเนี่ย
ก็ดูลำต้นกับดูกิ่งของเขาเพราะว่าลำต้นเขาเริ่มขยายเริ่มอวบขึ้นแล้วกิ่งเขาก็เริ่มที่จะโตขึ้นสำหรับว่าเราสามารถ ติดต่อออกผลได้กิ่งเขารองรับไหวแน่นอน
นี่จะเริ่มทำใบเหรอ
ครับนี่เริ่มทำใบแล้วนี่ผมได้ใบหนึ่งไปแล้ว
อ๋อนี่เริ่มทำใบแล้วนะครับ
ครับเนี่ยใบหนึ่งเริ่มเพแล้ว
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็ทำอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ครับ
ถ้าทำใบอย่างนี้ก็หมายความว่าปีนี้เราจะ ไว้ลูกละ
ใช่ครับ
160 ต้นเนี่ย
ฮะ
คาดการไว้ยังไงครับ
ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีอะไรติดขัด
ต้นละ100 โลด้วย
ใช่ผมก็กะว่าต้นหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมี60โลขึ้นถึง100โลต่อ
60 โลถึง100โล
ครับต่อต้น
มาสักกี่ลูกกัน60ถึง100โลเนี่ย
ก็อยู่ประมาณ
20 ถึง 30
20 ถึง 30ลูก
โอ้ก็ถือว่า ก็เป็นกึ่งๆสายแบกเหมือนกันนะถูกไหม
ครับ
30ลูกนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
แล้ว20 ถึง 30แล้วแต่
ผมว่า
แล้วแต่
ผมก็สายแบกเหมือนกัน
อ๋อสายแบกเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเราดูจากกำลังต้นแล้วเราคิดว่าเราใช้ตัวเนี้ยเราเอาอยู่
โอ้
ฮะ
ดูกำลังต้น
ฮะ
ดูกำลังใบ
ใช่
ดูกำลังกิ่งก้าน
ใช่
แล้วน่าจะเอาอยู่คำว่าเอาอยู่คือนะครับ 20-30 ลูกต่อต้นก็หมายความว่าสิ่งที่พี่ตุ้มฝันไว้ปีนี้นะครับ
เพราะว่าด้วยสภาพ ของทรงพุ่ม ของต้นนะครับแล้วในส่วนของการทำใบอ่ะก็คือเดี๋ยวใบมันจะมีมาอีกชุดหนึ่งด้วยซึ่งใบอ่ะน่าจะพออยู่แล้วครับไม่น่ามีปัญหา คิดว่าได้แน่นอนนะครับต้นละประมาณ100 กิโลนะครับ
ต้นละ100กิโล160ต้นคูณเข้าไปได้กี่ตันครับ
100 กิโลมันก็จะอยู่ประมาณ10 กว่าตัน
10 กว่าตันดังนั้น160ต้นนี่นะครับต้นละ100กิโลนะครับ โอ้ย
เอากิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลเท่าไหร่ครับ
ขอกิโลละ100ก็พอ
กิโลละ100ก็พอคำนวณกันเอาเองนะครับเพราะนี่คือความภาคภูมิใจสิ่งหนึ่งที่พี่ตุ้มกำลังจะบอกท่านว่าไม่ต้องห่วง แต่ว่าคำว่าไม่ต้องห่วงนะอยากให้ออกจากปากพี่ตุ้มเอง
ครับ
พี่ตุ้มช่วยบอกเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรให้เขาว่าปลูกทุเรียนเนี่ยอายุ3 ปีครึ่งที่บำรุงดูแลโดยคู่หูมหัศจรรย์แล้วมันเป็นอย่างไรเชิญครับพี่ตุ้มครับ
ผมว่าผมมั่นใจนะมั่นใจในคู่หูยังไงผมเอารอดแน่นอนเพราะว่าตัวเนี้ยผมมั่นใจ 100% เพราะว่าผมได้ศึกษาแล้วก็ได้ลองทำจนถึงทุกวันเนี้ยผมคิดว่าเขาตอบโจทย์ผมได้ดีทีเดียวเลยตอบโจทย์ได้ 100%
โอ้โห สั้นๆ
ครับ
ตอบโจทย์ได้ 100%